โอ้ทุกคนคะวันนี้เราพาทุกคนมาเปิดตะกร้าของเล่นกันนะคะ ทุกคนว่าในตะกร้ามีตัวอะไรกันบ้าง ตัวแรกในมือของเราก็คือเจ้าเต่า อืม โถโถมีเชือกมาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาวิ่งดีกว่าไหน เจ้าเต่าไปนู่นแล้ว ตัวถัดไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ของเรานี่ มีไฟอยู่ใต้คางด้วยนี่ ไปแล้วนะคะทุกคน โอ้ แล้วก็ตัวถัดไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์เหมือนกัน ไดโนเสาร์โอ้โหเสียงดังมากเลย มีไฟออกตรงหูด้วย ทุกคนนี่ไปแล้วนะ ไดโนเสาร์มาแล้ว ตัวถัดไปเป็นเจ้าช้าง elephant นี่ elephant มาแล้วโอ้เดินไหวหรือเปล่า เดินไปแล้วตัวตัวใหญ่มากๆเลยทุกคน นี่ ว้าว ตัวถัดไปของเราเป็นเจ้าหุ่นยนต์แอปเปิลนี่ ไหนเต้นโชว์หน่อยโอ้ไม่เต้นแล้วขี้เกียจหรอทุกคนนี่ ทุกคนคะเราได้ยินเสียงอะไรร้องกลับมาโอ้เจ้าไดโนเสาร์กลับมาแล้ว แล้วก็มีปลานีโม่ด้วย ปลานีโม่ตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลยทุกคน นี่ ปลานีโม ไดโนเสาร์เต่าแล้วก็มีเจ้าหุ่นยนต์ด้วยนะคะ โอ้ elephant ช้างกลับมาหาเราอีกตัวหนึ่งด้วยโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ทุกคนค่ะ